สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในเดือนตุลาคมกับอาจารย์แพททำนายด้วยศาสตร์ลูกแก้วเทพเจ้าไอยคุปต์ที่จะมาทำนายเกี่ยวกับเรื่องของดวงความรักนะคะของท่านว่าในเดือนตุลาคมนี้จะเป็นเช่นไรค่ะค่ะ ดวงความรักของท่านที่เกิดในราศีมังกรนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะอาจารย์เลือกได้ลูกแก้วของเทวีเฮสเทียขึ้นมานะคะเรียกได้ว่าเป็นความรักที่ค่อนข้างจะออกในแนวแบบเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างที่จะมีเวลาให้กับสิ่งอื่นมากกว่าที่จะมีเวลาให้กันนะคะในช่วงแรกเนี่ยในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะคุณผู้หญิงก็อาจจะเกิดอาการขี้ใจน้อยหรือว่าเกิดอาการที่แบบว่า เสียอกเสียใจแล้วก็ช่างเหงาเงียบเหงามากไปหน่อยนะคะเพราะว่าคุณผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยที่จะเอาอกเอาใจสักเท่าไหร่แล้วก็มีเวลาให้กับสังคมภายนอกมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่ง น้อยใจไปนะคะเพราะว่าในช่วงปลายๆไปแล้วเนี่ยมันก็มีข่าวดีในเรื่องของความรักนะคะสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้นะคะก็จะสำลิดผลถ้าเกิดว่าคุณเอ่ยปากขอร้องความช่วยเหลือจากคนรักนะคะคุณก็จะได้รับความช่วยเหลือ อย่างที่คุณต้องการนะคะอย่าเพิ่งซีเรียสไปสำหรับคนมีคู่นะคะช่วงแรกอาจจะเงียบเหงาหัวใจไปหน่อยแต่ในช่วงปลายๆไปแล้วเนี่ยความรักก็จะกระชุ่มกระชวยขึ้นมาบ้างนะคะหากต้องการอยากจะรู้เกี่ยวกับดวงความรักของท่านเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรรับฟังได้ที่ดอกจัน 33621 แล้วกดโทรออกและพบกันใหม่ในเดือนหน้านะคะสำหรับเดือนนี้สวัสดีค่ะ